สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube และก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ แล้วก็ FC ทุกคนนะฮะ ก็คลิปนี้พามาชมนะครับมหกรรมหนังกลางแปลงนะครับ ก็ที่อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์นะฮะ วันที่ 5 ธันวาคมนะครับผม 2564 วันนี้คืนนี้ หนังนะครับชมรมหนังกลางแปลง ก็มารวมตัวกันนะครับรวมตัวฉาย หนัง10 จอนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องเพื่อนๆไปชมว่ามีจอใดบ้างจออะไรบ้างนะครับ นี่ก็จอแรกนะฮะ เป็นของ LT Movie LT ภาพยนตร์นะครับนี่ LT Movie นี่ก็เดินดูเดินชมกันไปเรื่อยนะครับ ก็จะแจ้ง พวกหนังให้ เพื่อนๆ FC ได้ดูกัน อันนี้หน่วยต่อไปเป็นนิวอเนกอินเตอร์นะครับนิวอเนกอินเตอร์ ก็มาด้วยนะครับ มาร่วมด้วยช่วยกันนะครับ กับมหกรรมหนังกลางแปลงอำเภอกาบเชิงนะครับ นี่นะครับนิวอเนกอินเตอร์ แล้วก็ติดตั้ง เกือบเสร็จแล้วนะครับ เหลืออยู่นิดๆหน่อยๆนะต่อไปก็อีสานสาวนะครับนี่อีสานสาว อีสานสาวนะฮะภาพยนตร์ มุกวีไลท์สุรินทร์นะ อีสานสาวมีรถหน่วยนะครับ รถหน่วย ก็เรียนเชิญครับ FC ทุกท่านเข้ามา ดูมาชมได้นะครับ ในค่ำคืนนี้ อีสานสาวสุรินทร์ ต่อไปก็เป็นหน่วยของ หน่วยไหนนะครับเดี๋ยวเข้าไปถามก่อนนะ เป็นของพงศักดิ์ซาวเนาะพงศักดิ์ซาว ใช่หรือเปล่าครับ ของพงศักดิ์ซาวอีกจอหนึ่งนะฮะ กำลังติดตั้ง น่าจะเพิ่งมาครับ หน่วยที่5นะครับไม่ได้นับหน่วยเมื่อกี้ฮะโรแวนหน่วยที่5อันนี้หน่วยที่5นะครับหน่วยที่5เนาะ นิวเอเชียภาพยนตร์นะฮะนิวเอเชียภาพยนตร์ นี่ก็รถหน่วย ก็ทีมงานกำลังติดตั้งอยู่นะครับ ก็เชิญนะครับ FC หนังกลางแปลงนะครับมาเที่ยวมาชมได้นะฮะ ที่อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์นะครับผม ทีมงานก็กำลัง ติดตั้งนะฮะติดตั้งกงจอ นิวเอเชียนะครับผม ต่อไป หน่วยของทิวลิปดิจิตอลสุรินทร์นะครับผม อันนี้น่าจะ มาตั้งตั้งแต่เมื่อวานนะครับทิวลิปดิจิตอลสุรินทร์ ก็มาดูมาชมนะครับแจ้งบุ๊กงานให้ FC ได้รู้นะครับ ในคลิปนี้ จอสวยๆนะครับเล็กๆน้อยๆ ก็หน่วยต่อไปนะฮะ ซุปเปอร์ฟีฟ่า ยังไงดอก ฟีฟ่านาวิน นะครับอันนี้ติดตั้งอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อย5 6 7หน่วยที่7นะครับ ในหน่วยต่อไปนะครับ หน่วยที่8 5 6 7 8หน่วยที่8นะครับ หน่วยต่อไปครับผมนิวสมศักดิ์ สุรินทร์นะครับผม นี่นะฮะ นี่ติดตั้งคงจออะไรเรียบร้อยนะครับรอ เช็คเสียงนะฮะ ต่อไปนะครับผม ส่งกันต่อไป นี่ อีกจอนะฮะเชิญเพื่อนๆนะครับเชิญมาชมได้นะครับ ก็อยู่สังกัดพิกัดที่ อำเภอกาบเชิงนะครับมาชมมาดูกันนะฮะ หน่วยต่อไปนะครับ ส นิมิตภาพยนตร์สนิมิตนะฮะสนิมิต ภาพยนตร์ สนิมิตนะครับผม <laughs> เอาต่อไป อีกหน่วยนะครับผม <laughs> สนิมิต โจมยุทธนะครับโอ้โห มาจากเมืองจีนหรือเปล่าเนี่ย อ๋อน่าจะเป็นคนไทยนะฮะอยู่อำเภอกระสังขะเนาะ นึกว่าสารศาสตร์นี่หน่วยที่10นะครับ ก็สวยๆทั้งนั้นนะครับแต่ละหน่วย อันนี้ก็คลิปนี้แจ้งบุ๊กงานให้ FC ได้ชมกันนะครับ อาจจะย้อนแสงสักหน่อยนะก็กราบขออภัยด้วยนะครับ เรียนเชิญ FC หนังกลางแปลงทุกท่านนะมาเที่ยวมาชมได้นะครับผม ค่ำคืนนี้ วันที่5นะฮะวันที่5ธันวาคม2นะธันวาคมนะครับ2564จะชมได้ สอนิมิต นี่ มาดูข้างหน้านะครับ สอนิมิตลงทองโอ้สุดยอดเลย ไม่ใช่ธรรมดานะครับ มาเยี่ยมชมนะมาชมได้นะครับ ชาวหนังกลางแปลงนะ เย็นนี้นะพบกันที่อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์นะครับผม ดูนะครับผม10 จอนะครับ นับได้10 จอ กันไปนะครับผมอ้าว ก็อยู่ที่ ว่าการ อำเภอกาบเชิงนะครับเนี่ย ก็ดูนะครับผม มีของเล่นด้วย อันนู้นเป็นถนน ใหญ่นะ ก็ติดกับถนนใหญ่นะครับ ที่ว่าการอำเภอกาบเชิง ก็หลายหน่วยนะครับของเขตจังหวัดสุรินทร์นะ หลายหน่วยที่มาลงในวันนี้ ถ้ามีเวลาว่างก็เรียนเชิญครับ บ้านใกล้บ้านไกลนะครับผมแถวกาบเชิงอำเภอกาบเชิง หรืออำเภอใกล้เคียงนะที่มาถึง ก็มาชมมาดูได้นะครับ กำหนังกลางแปลง เทิดพระเกียรติร5 ร9ไม่ใช่ร5ร9ครับ พูดผิดนะครับผม พูดเร็วเกินจน พูดผิดพูดถูก <laughs> มาครับผมมาชมได้มาชมได้ อาจ จะย้อนแสงนะครับ บางภาพอาจจะไม่ชัดนะ นี่ครับผม มาดูได้มาชมได้ ก็ช่วงเวลานี้ทีมงานกำลัง ติดตั้งอุปกรณ์เด้อนะครับ จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับก็เรียนเชิญนะครับ FC ทุกคนทุกท่าน ที่ได้ชมคลิปนี้ก็เชิญฮะ มาเยี่ยมมาชมได้มหกรรมหนังกลางแปลงนะครับจัดที่อำเภอกาบเชิงนะครับผม ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ